สวัสดีครับทุกคนนะฮะ วันนี้เราจะมาเคลียร์ประเด็นนะครับนะฮะถ้าว่าเบียร์มาขายไก่ทอดนะฮะ
แล้วเหรอ
น้องจะไปทำอะไรต่อจะไปขายที่ไหนอย่างไร จะไปทำอะไรนะครับ แล้วก็บาเบียร์จะไปขายที่ไหนนะครับทุกคน
รองเท้าลูกใส่รองเท้าเร็ว รองเท้าเนี่ย
เอาประเด็นเบียร์ก่อนเนาะนะครับเบียร์ก็จะขายที่เดิมนะฮะตรงนี้แหละทุกคนนะขายที่เดิมนะครับ
ฮะ
แล้วก็น้อง
อะไรลูก
อาให้ฟังจากน้องว่าดีกว่าเนาะเอาที่ไปขายอยู่ไสไปที่นี่ที่ไปอีหยังก็ ตอนแรกเบียร์เบียร์หาที่ขายให้แถวบ้านแต่ว่า
เอาตอน อืม ตอนแรกอ่ะ
อืม
พี่เบียร์ไม่ได้แย่ง
อืม
แบงค์เป็นคนมาแย่งเอง
อืม
เอาเอาความจริงเนาะเฮาแบงค์เป็นคนมาเองไอเบียร์นะหายแบงค์นะหายแบงค์ขายก่อนเพื่อที่จะเอาทุนไปเฮ็ดอย่างอื่น
อืม อืม
หรือว่าอยากไปต่อยอดขายของ
อืม
จริงๆนะพี่เบียร์นะกับแม่นะหาที่ขายของให้แต่ว่าแบงค์อ่ะก็คือ
อืม
อยากไปยังบ่สุดก็คือแบงค์อยากเฮ็ดงานโรงงานกอบยังอยากขายไก่ก็คือในนี่ก็คือืว่ากอบอ่ะอยากไปขายไก่นั้นโรงงานเพื่อที่แบบ
อ ม อืม
ได้หลายขึ้น คนหนึ่งเฮ็ด
สองคนสองต่อเด้อ
อืม คนหนึ่งเฮ็ดงานโรงงาน คนหนึ่งขายของสินะ
อืม
ในความคิดของซุมเฮานะ
ก็เป็นความคิดที่ดีอยู่ เพราะว่า
ก็เลย
คืออ้ายกับติวแม่นบ่ล่ะอ้ายก็หาเงินขายไก่ติวเฮ็ดงานครูแม่นบ่ล่ะ
แม่น มันก็เป็น
สองคนเอาเงินเดือนร่วมกันก็โอ้
สองคน มันก็ได้หลายเวลา
ก็ได้หลายโอ้แสดงว่ากอมนี่อยากขายไก่
คิดอยู่ครับ
คืออยาก
อืม
คันไปยังบ่ได้งานก็สิว่าสิหาทอดทอดซะก่อน
ขาย หนังโรงงาน
แต่ว่า ถ้าถ้าไปเจอไปเจอหม้อง เจอไปเจอหม้องเมืองใหญ่ๆนี่ โอ้บ่แน่
แต่บ่รู้ว่า
เขาสิเป็นอะไรอืม
ค่าเช่าที่เขา มันสิแพงบ่
เดี๋ยวสิไปเบิ่งสิไปย่างลาดเลาเบิ่งซะ
ค่าดินในตลาดสด
แม่นเราต้องไปเบิ่งทำเล
ก่อน
อืมนี่ก่อน
คือคือคนเขามาหาบ้านมาหาที่บ้านเราล่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าแม่ คนงูแม่ที่ว่าเขาขายน้ำน้ำเย็นทานเขาไปขายอยู่อันสุบุรีกันนะ
อืม
บ้านอำเภอบ้านยังแบงที่ว่าเราบอกยังครับ
บ้านบึงแบบ
มันแกงบ่
มันเบิ่งบ่
ก็บ้านบึงหั่นแหละบ้านแกงอ่ะอืม
แถลงบ่
แต่ว่าเราเราเซาหนาโรงงานบ่แพง
แต่หนังโรงงานบางโรงงานอ่ะเขาก็บ่ได้เช่าเขาก็ให้ขายฟรี
เขาขายหนังงานเช้าเขาเขาออก
เออถ้าถือถ้าถือหน้าโรงงานนี่
เขาจะขายแต่เช้าเขาจะออกตีสี่
อืม
ขายหอดแปดเก้าโมง
โอ้น่ะขายยามเช้า
อืมแล้วเช้าคือพวกโรงงานเขามาซื้อกับข้าวแล้วเขาก็
มันก็บ่แน่เดะบุวาสนาเราถ้าเราไปเห็นที่พู้นก็ถือว่าดี
อืม
ถ้า ถ้า ถ้าถือหม้อง
ถ้ามันดีเราก็สิลงทุนเราก็สิพากันลงทุนกัน
ทำเลดีนี่ บ่ บ่เกิน อ่า บ่เกินสองปีไหม เห็นบ้านหลังหนึ่งเลย
ขนาดอยู่นี่ก็ยังมีเงินเก็บเนาะยังมีเงินเก็บหลาย
ท่านว่า ท่านว่า
อ้ายอ้ายอ้ายทอ้ายทายนี่ แบงก์น่าสิเห็นเงินประมาณหลักสองแสนกว่าประมาณนี้ ที่ขายมานี่ฮอดบ่หรือกายเผลอเผลอกาย
ถ้าถามว่าฮอดบ่ฮอด แต่ถามว่าไกลบ่ไกลเพราะว่าแบ่งเอาไปเทิงเล่นเทิงเทิงใส่กับแขวเทิงหันเทิงหนีไง
เราหมุนเด้ อืม
มันหลายอย่าง แต่ทางมาหลุดพูดกับคันว่าเก็บอย่างเดียวก็
ก็เป็น เอองวดรถนำ
ได้อยู่เด้อ
ขนาดเราจ่ายค่างวดรถจ่ายค่ากินค่าหยังเดะนี่เรายังเห็นเงินบ่ล่ะ ถ้าเราหนึ่งไปอยู่พู้น คนหนึ่งแต่ว่าต้องสู้เดะ
คัน
คนหนึ่งเฮ็ดงานโรงงาน คนหนึ่งคนหนึ่ง
อืม
คนหนึ่งขายนี่
คันมือละร้อยค่าที่อ่ะก็เช่า
ก็ได้อยู่บ่เกินสองปีไป
เอา
ได้บ้านหลังหนึ่งเลย
อาจอาจสิ
กินข้าวก่อนแม่กินข้าวก่อนแป๊บนึง
อาจสิมีคนเห็นเราไปย่างอยู่บางแสนก็ได้คนหนึ่งหิวไก่คนหนึ่งทอดไก่
เออก็ได้เลยนะบาง
เออ
อืม
แสนนะ
แล้วก็ช่อง YouTube อ้ายก็เอาไปเลยอะนะ ไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
อืม เพราะว่า
เฮ็ดคลิปนำ เพราะว่า
ช่วงนั้นน่ะ อาจจะเปลี่ยนรูปก็ได้ อาจจะแบบ
อืม
เปลี่ยนจักหน้อย แต่ว่าก็สิบ่ได้เปลี่ยนหลายดอก
อ้ายอาจสิเปลี่ยนชื่อให้ก็ได้ เปลี่ยนชื่อเป็นหยังให้
อืม ใครที่ถามว่าเราอะบ่ได้ผิดกัน แต่เบียร์บ่ได้แย่งซุมเราคุยซุมเราเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยจริงๆนะแม่อ้ายพ่อบ่ให้ไป
อืม
แต่ซุมเราอยากไปเองเราสองคนคืออยากไป
อืม
อยากไปหาเงินมาแต่งงาน อยากหันหันนี่มันหลายอย่างที่ซุมเราอยากเฮ็ด
อืม ไปหาประสบการณ์
อยู่นี่ อืมอยู่นี่ก็มีคน support หลายเนาะคนให้หันให้นี่หลายสิมันบ่คักบ่คือไปเอง
อืม ลองลองเบิ่งแหล้วไปสู้อีกจักปีสองปี
อืมจั่งสิกลับมาบ่แม่นว่าสิบ่กลับมากลับมาอยู่ก็สิแหละ
บ่แล้วหนึ่งเรามีอาชีพติดตัวแล้ว
แม่น
เรามีประสบการณ์แล้ว
ก็ได้น้องก่อนแม่กินข้าวไหม
เราบ่ต้องย้าน เราบ่ต้องย้าน เพราะว่าเรา เรามีวิชาติดตัว เราแค่ไปหาทำเลดีดี
เราเฮ็ด แม่นเราก็ไปหาหม้อง
มามาหาขายหมองหนาโรงงาน
แม่นถ้า
เห็นหมูเขาขายถามเขาเลย
บ่หน้าโรงงานก็มันสิมีตลาดอยู่ มันสิมีตลาด ตลาดที่แบบว่า สาวโรงงานมักไปย่างกันน่ะมัน
อ๋อ
อืม
สิมีอยู่
ถ้ามีตลาดแบบใหญ่ใหญ่แบบเป็นแบบ
อืม
ถ้าเป็นตลาด
คือคลองถมมาเนี่ย
ถ้าเป็นตลาดทุกมื้อนี่บ่ง่ายก็
แม่น
โอ้
ยังดี
จัดเลย
มันจังเขาจะบ่ง่ายนะถ้าเขาเป็นตลาดง่ายมื้อนี้ง่ายง่ายง่ายนี่ก็เลยคือกันเราต้องมันง่าย
เดี๋ยว
ยอม ยอม ยอมเสียเวลาบ่เดือนหนึ่งบ่ต้องไปเฮ็ดงานคนเลย
อืม
ไปดูแลเบิ่งว่าตลาดคลองถมน่ะ ไปตระเวนเลยตระเวนเลยเดือนหนึ่ง
บัดบัดนี้นะก็
อืม
เลย
โต๊ะน่ะคันว่าเฮาบ่นี่ก็คันมีโรงเล็กมีเฮาใกล้ๆเฮาก็ย่างก็เฮ็ดให้เฮ็ดเป็นรูปประกอบเอา
อืม
ประกอบแล้วก็ไม้กระดาน
โอ้ คันเห็นที่บ่ยากดอกลงทุนวิดีโอคืออ้ายลงทุนเองบ่อ้ายได้เห็นอ้ายลงทุนบ่โอ้
สามมุม ยาก
มาลงทุนใหม่เบิดห้าหมื่นแล้วนี่ซื้อตู้แช่ซื้อหยังเนี่ย
เมื่อเฮ็ดเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดโต๊ะประกอบเฮ็ดโต๊ะแบบคือทุบกับทุบกับอันนี้ไม้กระดานปูปั๊บนี่นะมันก็เฮาสิเก็บก็เก็บง่ายขึ้นรถก็ขึ้นง่ายคันว่าเคลื่อนย้ายคันบ่เคลื่อนย้ายก็คือตั้งถาวร
อืม
แค่สำบายอะ
เพราะว่าเห็นพี่ๆเขาไปสงสัยในช่องพี่เบียร์หลายแล้วก็ช่องแบงค์หลายเราก็คุยกันบ่แม่นว่าบ่คุยบ่แม่นว่าพี่เบียร์กลับมาแย่งอาชีพน้องบ่แม่นน้องนี่แหละมาแย่งอาชีพอ้าย
อืม
เพราะว่าต่างคนต่างไปเฮ็ด
อ๋อประสบการณ์อะ บ่อันนี้ให้ประสบการณ์เด้เนี่ย
อืมต่างคนต่างไปหาไอเบียร์ก็ไปหาประสบการณ์ของไอเบียร์แล้วนั่นนี่มื้อนี้ก็กลับมาอยู่เรือนน่ะ เปลี่ยนกันเบิ่งแม่เนาะเปลี่ยนกัน
อืม
เปลี่ยนกันดูแล
อืม
แล้วไผสิเบิ่งไผ
เอออายุนั้นแล้วก็อ้วน
อืม อืมอืม
นั่นนี่ก็
ลุงก็พาจะมาพามาพากินผักซื่อๆกับไก่ซื่อๆ
ให้ไปเฮ็ดงานโรงงานนำกับขายมันก็ได้สองต่อเตรียมสิเมื่อย
แม่แบบลางเทื่อน่ะ ช่วงแรกๆอะขายยังบ่ได้งานก็สิรับออเดอร์จากหมู่ในโรงงานน่ะ
ถ้าสมมุติว่าได้หม้องขายหม้องดีดีเนี่ยอ้ายซื้อเครื่องเครื่องสับไก่ส่งมาให้
เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งอยู่เพราะว่า
เครื่องบดนะ
เพราะว่าเอาของเอาเอาของพวกทอดไก่อะลงไป แต่ว่ากระทะน่ะเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าเอา
อืม
บ่ยากดอกไปหาซื้อเอาข้างหน้าก็ได้
แป้งมึงใส่ใส่ใส่หม้อ
กระทะข้างหน้ากระทะ
ใส่หม้อเออใส่หม้อแขกไว้จะใส่หม้อแขกทอด
บ่บ่หม้อแขกอะเป็นเป็นหม้อหม้อหม้อที่ไก่ที่หิวหิวไก่ติดกันแห้งหม้อใหญ่ๆนะ
อืม
อ้ายซื้อกระทะตลาดไทอะน่ะคันได้ผ่านหยังก็ซื้อคันได้มาบ้านคันได้ผ่านก็ซื้อมาไว้ให้เด้อ
เออซื้อมาให้แล้วสิไป
ตลาดไท
หมอแขกในแห่งแพง
หม้อใจหม้อแคหม้อแคมันแพ้สามพันสี่พันจะแบ่งเลย
อืม
หม้ออันที่ว่าใส่โครงไก่อะนะหม้อแกงแล้วนะ
หม้อธรรมดา
โอ้โอ้มัน
มันเป็นแต่ซอดง่ายเฮาว่านะ
มัน
ถือกระทะโลด
ตัวไปเรียกว่าตัวสแตนเลสเบิ่งอันนั้น
เนาะ
นะ
หม้อแข็งมันเป็นสแตนเลสนะ
เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวน่ะ
ถอดยากเด้
อืม ทอดง่าย
บ่ได้พลิกอีกแล้วเขาเห็นเขาปิดฝาแต่ตาเอาขึ้นเลยนะ
ไหม้เด้
เหมือนมัน
ไหม้ก้นเด้
เฮาบ่ฮู้ใจเขาไงเขาเคยทอดกระทะ
มันฮ้อนหลายๆมันละลายได้
กะกระทะน่ะยิ่งหนายิ่งดีเด้เห็นบ่อันอันที่มันบางๆน่ะติดกระทะ
แบบ อืม
ตัวนี้มันหนา มันละบ่ติดกระทะ
ตอนนั้นน่ะอยากกินกระทะตัวของแม่นะ
แม่น นั่นแหละ ก็คือเราต้องซื้อแบบหนาๆมันสิบ่ติดกระทะ
คุณแหละ กลับมา กลับมาอีกรอบหนึ่งอะคุณแล้วคืนบ้านใหม่เบียร์
เอา
อันโตที่ของแม่น่ะแม่นบ่ได้ติดกระทะโตนี้น่ะอ้ายซื้อใหม่ อันของแม่น่ะรุดมือรถตกรถแตก
เออตัวนั้น
อ๋อซื้อใหม่เหรอ
ตัวหนากันตัวนั้นตัวนั้นหนา
แตกอะรถตกรถก็แตกตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่ใบหนึ่งมานี่
นะครับนี่ก็คือประเด็นที่เราเคลียร์นะครับทุกคนอาจจะเข้าใจนะครับนะนี่ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะนะครับนะฮะเบียร์ก็ว่าดีกันเอาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ข้างนอก เพราะว่า
เพื่อได้ของทำเลดีเพื่อได้
ถ้าเราไปเจอหม้องดีๆวาสนาบางเทื่อมันส่งได้หมดแล้วเรามาเอาวิชาหมดแล้ว
อืม
อืม
เพื่อเพื่อไปอยู่พุ่นแล้วได้เงินอยู่พุ่นได้สะล้างหนึ่งเลยสะเนาะอืม
เอาล่ะจะไปนอนพุ่นจะไปเที่ยวทะเล
ใหญ่อยู่ดอก
เออไปเที่ยวทะเลเนี่ยเบียร์พาไปเที่ยว
ไป
ทำบ่อยู่ดอก
ปีละเทื่อ
ไกลโพดบ่อยู่ดอกแถวนั้นไกลหมู่ไกลพวกไกลญาติพี่น้อง
แล้วแล้วเผื่อขาย
แม่
อืม
ของลุงทั้งพุ่นเลยเนาะ
เออเขาลงเป็นซื้อไว้อยู่
มึงจะเอานี่กลับไปด้วยเหรอ
นะครับ
เอาเอา
อ่า
เขาเจ้ายัง
มากินเอาเอา
คลิปนี้ก็
อยู่ในคอ
เอามากินปลาทูก่อนปล่อยลงก่อนให้มันกินก่อนมันหิวข้าว
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะทุกคนนะฮะก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับต้องติดตามตอนต่อไปทุกคนว่า
วางข้าววางข้าว วางลงวางลงวาง
จะเป็นยังไงนะครับนะฮะ
นี่เด้เขานะเข้าไปกินแล้วแบบ
มาลุ้นกันว่า
เขา
น้องจะได้จะได้ขายที่ไหนอย่างไรนะครับทุกคนนะฮะเอา
อืม นี่เลย
อันนี้นี่นี่มานี่มา
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ